ครับพลอยน้ำเงินไพลิน กับพลอยบุษราคัม มาวางเรียงใกล้กันสีตัดกันสวยงามมากครับ สวยงามมากพื้นขาวตัดกับน้ำเงินพื้นขาวตัดกับ พลอยเหลืองของบุษราคัม สีน้ำเงินเข้ม ตัดกับสีสีเหลือง นะครับขึ้นนะ เด่นโดดเด่น นะครับให้ดูจากกล้องวิดีโอเว็บแคมนะครับ เราถ่ายสดๆถ่ายเสร็จส่งเลย ครับให้ดูว่า จะเห็นจากตาเนื้อกับ สีในกล้องจะไม่ผิดเพี้ยนกันเท่าไหร่ แต่ถ้าเป็นภาพถ่ายจะเป็น ภาพออกมาเบลอๆลักษณะคล้ายๆภาพ ภาพวาด หรือภาพแต่งสี จะดูไม่เป็นธรรมชาติจะมองไม่ออกว่าพลอยเนี่ย จะเป็นลักษณะอย่างไรเมื่อเมื่อเมื่อเจอของจริง นะครับผมก็เลยให้ดูจากกล้องเว็บแคมเหมือนกับเราดูด้วยตาเปล่าด้วยกันทั้งคู่ จากท่านผู้ชมกับ ผมนะครับ จะเห็น ไม่ผิดกันเท่าไหร่ แต่ถ้าผมถ่ายภาพให้ท่านดูเนี่ย จะผิดกันมากราวฟ้ากับดิน ครับมันบ้าฝ่ายออกมามันเป็นเหมือนภาพอะไรอะภาพกราฟิกที่มัน มันจ้าแบบ สีสวยเหมือนภาพวาดเหมือนภาพระบายสีอะ เหมือนภาพระบายสีตกแต่ง จากเครื่องอะไรอย่างเงี้ย แต่อย่างนั้นลักษณะนั้น มันจะดู ผิด ตาเมื่อเจอของจริงจะดูผิด เพี้ยนไปเยอะนะครับถ่ายพลอย เราถ่ายจากธรรมชาติเลยถ่ายจากแสงไม่จ้ามากไม่สว่างมากดูด้วยตาเปล่าก็ลักษณะนี้ ดูด้วยกล้องก็ใกล้เคียงมากครับใกล้เคียงมากเราจะจัด ภาพให้ใกล้เคียงกับที่เราดูนะครับดูออกมาเทียบดูระหว่างที่เราดูด้วยตาเห็นของจริงกับดูในภาพที่ถ่ายออกมาเราพยายามจะปรับให้เหมือนของจริงครับ สนใจก็โทร ศูนย์ แปด เจ็ด หนึ่ง ห้า ศูนย์ ห้า หก ศูนย์ หนึ่ง